คลิปนะครับมีคลิปดีๆมาเล่านะครับให้ลูกค้าได้ฟังกันได้ดูกันได้ชมกันนะครับผมสำหรับงาน ก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับเรามักพบแต่ถ้าเกิดเราไม่เจอนะครับเราก็ไม่ได้แก้ไขนะครับให้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับบ้านหลังนี้ เกิดการอุดตันนะ ของท่อนะครับเนี่ยนะครับอุดตันขนาดนี้เลยนะครับผม อุดตันแบบนี้เลย นี่นะครับให้ลูกค้าดูนะครับ อุดตันขนาดไหน อุดตันจนไม่สามารถที่จะมีน้ำไหลออกมาได้นะครับมันเกิดจากตะกอนนะครับของน้ำประปา ตะกอนของน้ำประปาที่อยู่ในระบบประปานะครับเกิดการสะสมตัวเองนะครับเป็นระยะเวลานานบ้านที่มีอายุ5 6 7 8 9 10 ปีขึ้นไปนะครับมักเจอปัญหานี้นะครับผมมักเจอปัญหานี้นะครับการแก้ไขเราก็หมุนออกมานะครับแล้วเราก็เอาไขควงแยง นะครับเพื่อที่จะให้ตะกอนที่มันเป็น หินปูนดำๆแบบนี้นะครับไหลออกมาได้ นะครับผมก็สามารถที่จะทำให้น้ำบ้านท่านนะครับไหลแรงขึ้นนะครับ ผมทำคลิปแบบนี้นะครับบ่อยๆนะครับปีละ 2-3 ครั้งนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ดูนะครับทุกท่านได้เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นสามารถแก้ด้วยตัวเองได้นะครับปิดปั๊มนะครับปิดระบบน้ำแล้วก็มาทำการหมุน พวก stop valve ต่างๆเหล่านี้ออกนะครับแล้วก็เอาไขควงเล็กๆแยง นะครับไขควงเล็กๆแยงนะครับให้มันทะลุออกมาแล้วก็เปิดน้ำไล่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วค่อยหมุน stop valve กลับไปใหม่ถ้างั้นไอตัววาล์วที่อยู่ใน stop valve นะครับมันจะอุดตันนะครับผม คลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆให้ลูกค้าได้ดูกัน ขอบคุณ